พระคาถา อิติปิโสถอยหลัง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ติวาคะ ภะโธ พุท นัง สา นุต มะ วะ เท ถา สะ ถิ ระ สา มะ ทัม สะ ริ ปุ โร ตะ นุต อะ ทู วิ กะ โล โต คะ สุ โน ปัน สัม นะ ระ จะ ชา วิช โธ พุท สัม มา สัม หัง ระ อะ วา คะ ภะ โส ปี ติ อิ ติวา คะ ภะโธ พุท นัง สา นุต มะ วะ เท ถา สะ ถิ ระ สา มะ ทัม สะ ริ ปุ โร ตะ นุต อะ ทู วิ กะ โล โต คะ สุ โน ปัน สัม นะ ระ จะ ชา วิช โธ พุท สัมมา สัม หัง ระ อะ วา คะ ภะ โส ปี ติ อิ ติวา คะ ภะโธ พุท นัง สา นุต มะ วะ เท ถา สะ ถิ ระ สา มะ ทัม สะ ริ ปุ โร ตะ นุต อะ ทู วิ กะ โล โต คะ สุ โน ปัน สัม นะ ระ จะ ชา วิช โธ พุท สัมมา สัม หัง ระ อะ วา คะ ภะ โส ปี ติ อิ ติวา คะ ภะโธ พุท นัง สา นุต มะ วะ เท ถา สะ ถิ ระ สา มะ ทัม สะ ริ ปุ โร ตะ นุต อะ ทู วิ กะ โล โต คะ สุ โน ปัน สัม นะ ระ จะ ชา วิช โธ พุท สัมมา สัม หัง ระ อะ วา คะ ภะ โส ปี ติ อิ ติวา คะ ภะโธ พุท นัง สา นุต มะ วะ เท ถา สะ ถิ ระ สา มะ ทัม สะ ริ ปุ โร ตะ นุต อะ ทู วิ กะ โล โต คะ สุ โน ปัน สัม นะ ระ จะ ชา วิช โธ พุท สัมมา สัม หัง ระ อะ วา คะ ภะ โส ปี ติ อิ ติวา คะ ภะโธ พุท นัง สา นุต มะ วะ เท ถา สะ ถิ ระ สา มะ ทัม สะ ริ ปุ โร ตะ นุต อะ ทู วิ กะ โล โต คะ สุ โน ปัน สัม นะ ระ จะ ชา วิช โธ พุท สัมมา สัม หัง ระ อะ วา คะ ภะ โส ปี ติ อิ ติวา คะ ภะโธ พุท นัง สา นุต มะ วะ เท ถา สะ ถิ ระ สา มะ ทัม สะ ริ ปุ โร ตะ นุต อะ ทู วิ กะ โล โต คะ สุ โน ปัน สัม นะ ระ จะ ชา วิช โธ พุท สัมมา สัม หัง ระ อะ วา คะ ภะ โส ปี ติ อิ